โอเคนะครับ จากที่ ได้ไปสืบหาข้อมูลมาแล้ว เราต้องกลับไปที่เก่านะฮะ กลับไปที่เก่าเลยนะครับ กลับไปที่เก่า แล้วก็ เราก็จะเจอกับกุญแจดอกหนึ่งนะฮะ อืม โอเค ขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไปเลยนะครับท่านผู้ชม ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะเจอผี ประมาณสองตัวนะฮะ อ่า อืม เอออืม อืม อืม โอเค อืม อยู่ตรงไหนวะ หากัน มันคงอยู่แถวๆนี้แหละฮะ แต่ผมไม่รู้ โอ้โห กูตกใจเลย อีห่าน ไหน โอเค มานะครับ มา โอ้โห อุ้ย อืม โอเค อืม โอเค อืม โอเค ตัวนี้ต้องยิงเอาดีกว่านะฮะ เออ เอ้ย อย่าหวดกู อย่าหวดกู โอเค โอเค ปืนนี้คงไม่เหมาะ นี่แหละ นะฮะ อ่า แล้วกุญแจอยู่ไหนวะ อ่า โอเค นี่ไง โอเคนะฮะ โอ้โห อีเวน อืม อู้ โอเค สึกมันจะแหลกนิดๆ แต่ก็ช่างมัน อืม โอเค เราก็คงต้องกลับไปที่เดิมนะฮะ เออ เราต้องกลับช่วยเพื่อน แต่ว่า ถ้ากลับไปมันไม่มีอะไร มันก็ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ อืม มันคงต้องมี อย่างน้อยนิดก็สักหนึ่งตัวนะฮะ อืม ว้าไอ้ควายเอ้ยยิงมึงกูว่าแล้วนี่ไง อืม โอเค เนี่ยฮะ นี่ผมอุตส่าห์ไปหาข้อมูลมาเลยนะท่านผู้ชม โอเคอ้าว มึงมึงทิ้งกูเลยเหรอ โอเค ไหนอะ อู้หูยมึงอย่าพ่นใส่กูนะ เฮ้ยอย่าอย่าไอ้ควายอย่า เออ โอเค เออ เราคงต้องมาหากระสุน เพิ่มเติมกันในห้องนี้นะฮะ อืมเนี่ยแหละ โอเคไปกันต่อเลยนะฮะ อ้าว ชักก่อนดีกว่า นี่ไงโอเคเราจะยังไม่เปิด เราจะยังไม่เปิด นะครับเพราะเราจะดูของก่อนว่าในห้องนี้มีอะไร อืม ไม่มีอะไรเลย อู้หูย อุ้ยของอือหือสไน sniper หรือเปล่านั่น โอเคนะฮะ อืม โอ้ เออ มึงตบกูแล้ว ยังยังยังโอเค อืมเป็นทหารไม่น่าทำรับประชาชนอย่างนี้นะฮะ อืมโอเคปิดประตูละ อืม ต้องมาลำบากหากุญแจกันแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ โอเค มันบอกว่า มันบอกว่าอะไรวะ บอกว่าให้เราไปหา คีย์ นี่ไงตอนแรกยังไม่มี โอเค อืม มันอยากให้เราไปหาเราก็ต้องไปหานะฮะ มันคงต้องอยู่แถวๆนี้แหละฮะท่านผู้ชมครับ อืม โอเคล็อกนะครับ ไปต่อ เออมาแล้วมันมากี่ตัว โอ้โหย มึงต่อยรวยเลยเหรอ ไม่เป็นไรนะฮะ เสียงอะไรช็อตวะ รีบมาเลยนะครับมึงรีบมาเลยกูจะเอาปืนนี้ยิงนะฮะเดี๋ยวกันโอเคปืนนี้แหละ อืม อืม โอเค ถ้าทางจะมีแค่นี้นะครับ อืม ไม่ตายก็บ้าแล้ว ไม่ตายก็บ้าแล้วนะครับอืม โอเคเรียบร้อยนะฮะ นี่ไงค้อน มันคงไม่จำเป็นที่ต้องเอาไปงัดแงะ ผมว่ามันต้องมี มันไม่มีมันก็คงอยู่ไม่ได้นะฮะ ต้องมีสักที่หนึ่งอะแหละ กัน อันเนี้ย อันนี้ชัวร์อ้าวเนี่ยแหละอ้าว อ้าวแล้วกูไปหาที่ไหนแล้วฮะทีนี้ ชิบหายแล้วฮะ โอเค นี่ไง อู้หูยมีผีด้วย โอเคนะฮะมันบอกว่าให้เราไปอ้อม นี่อะไรอะ ยาปะวะยาแน่ๆเลย โอเคมันมาหาเราแล้วนะฮะ มันก็จะ บุกรุกเข้ามาหาเรานะครับ อู้หูยแมลงวันตอม อืม โอเค นี่แหละ อู้ โอเคฮะเราเราเราเลิกกลัวมันแล้วนะฮะเราชินแล้ว อืมนี่แหละ เจ็ดหกเก้าสองสี่ เดี๋ยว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 กัน เดี๋ยวกันเจ็ดหกเก้าสองสี่จดกันนะฮะ เดี๋ยวเจ็ดหกเก้าสองสี่ เจ็ดหกเก้าสองสี่โอเค โอเคนะฮะ มันให้รหัสเรามาแล้วนะครับ ห้องนี้มันก็คง คงไม่มีอะไรนะ เอ้า มันก็มีบอกอยู่ตรงมุมจอนี่หว่าแล้วจะจดทำไมวะ โอเคเราไม่ต้องมานั่งหาแล้วนะมันคงไม่สำคัญอะไรกับชีวิตเราแล้วตอนนี้ ไปละ กระโดดอืมโอเค อืม ต้องทางลัดนิดนึงนะฮะเพราะว่าโอเค ถ้ากลับไม่มีมันก็คงเป็นไปไม่ได้โอเคไม่มีนะฮะปิดประตูก่อน โอ้ โอเคอ้าวไม่เห็นต้องใช้อะไรเลยโอเคนะฮะ อืมโอ้โหร้อยนัด ร้อยนัดท่านผู้ชม แล้วผมอยากได้ปืนนี้ต้องทำไงอะ โอ้โห ต้องลองนะฮะต้องลอง อุ้ย โคตรแรงเลย โอ้โห โคตรแรงเลยท่านผู้ชม อ้ายเวนเอ้ยโอ้โห มึง เอากูเลยเหรอ โอ้โห ไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำ อือหือล่อกูจุกเลยนะฮะ โอ้โห โอเค อุ้ยมึงคานมาเลยเหรอ โอเค โอเค นะครับไปกันต่อ ไปกันต่อนะจ๊ะ โอเค เออ โอ้โห ช่วงนี้เซอร์ไพรส์ผมเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม อืมอืมอืม โอเคนะครับ กูจะจดทำไมวะเนี่ยไม่เข้าใจตัวเองจริงๆเลยนะฮะ โอ้ มาแล้วแหละเออ ตัวนี้แหละ ตัวชี้ชะตา เออ อืม มึงเยอะไปไหม อืมโอ้โหมึงคานมาสองตัวเลยเหรอครับ อืม โอ้โห ผมรู้ไหมผม ผมมือสไนเก่าเนี่ย มันแถวบ้านเรียกว่า Sniper Elite อ๋อไม่ใช่นะครับนั่นมันชื่อเกม โอเค โอ้โห มึงมึงหลอกโอ้โห โอเค โอ้ยายา ยา โอเคนะฮะ ที่ผมอุตส่าห์ศึกษาข้อมูลอย่างดีนะเนี่ยเพื่อท่านผู้ชมเลยนะ นี่แหละ โอเคนะฮะ โอ้โหเก็บไม่ได้แล้วฮะโอเค เก็บไม่ได้แล้วก็จะไม่เก็บมันนะครับ เสียงมาแล้วฮะท่านผู้ชมครับ โอเคเราจะ ไอ้นี่แหละ โอเคล็อก นะเราจะ ใช้อันนี้ดีกว่าโอเคเนี่ยปืนมาตรฐานโลกโอเค แป๊บเดียวฮะโอเคเราจะเล่นอีกสักอีกสักรอบหนึ่งอีกสัก part หนึ่ง ไม่ใช่ดิอีกสัก save หนึ่งโอเคโอ้โหย โอ้โหยรถ รถเยอะ นะฮะรถเยอะต้องรีบไปซื้อกันนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวมันจะไม่ลดกันนะฮะโอ้ไม่ใช่นะครับโอเค เราจะหนีกับอีนั่นนะฮะแล้วเราจะลง เออนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปมันมันด่ามันด่าแม่เลยอุ้ย โอเค ปล่อยให้มันยิงไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปช่วยมัน โอเค มึงก็จะตื่นมากูรู้กูรู้กูรู้แล้วมึงก็จะตื่นมาทำไมกูจะไม่รู้อุ้ย อุ้ยอย่าอืม โอเคนะเริ่มถึงจุดไคลแม็กซ์ นะครับอืมระหว่างทางอ้าวล็อกชิปให้ แล้วแล้วผมจะไปไงฮะอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่าพึ่งดิ ชิปหายเลยนะ เป็นไง ไอห่านโอ้โหแดกอร่อยเลย โอ้ย โหลดใหม่เลยนะฮะ อันไหนวะ คงเป็นอันนี้โอเค ไม่เป็นไรเอาใหม่นะฮะ อืม ถึงเวลาเราต้องช่วยมัน ไม่มีละ เฮ้ยอย่าพึ่ง อืม เอาใครดึงกูแป๊บนึงแป๊บนึงท่านผู้ชมลุ้นมากเลยฮะ ลุ้นว่าเพื่อนจะมันมันจะรอดไหม เฮ้ย เรื่องผมก็นึกว่าเรื่องผมก็นึกว่ามันแม่นนะ แม่งไม่ได้เรื่องห่านอะไรเลย อะไรอ่ะ โอ้โหมึง ลงโอ้โห มึงย่า เฮ้ยมึงวิ่งเหรอ มึงวิ่งเหรอครับอืมไม่เป็นไร อย่าพึ่งอย่าพึ่งตบเพื่อนกูมึงอย่าพึ่งตบเพื่อนกู อืม โอ้โห แล้วผมจะลงไปไงท่านผู้ชม โอ้โห อ๋อ โอเคเข้าใจละ ผมเข้าใจท่านผู้ชมยิงหัวมึงขาหัก โอ้โห มึงไม่ได้แดกกูหรอกครับ มึงไม่ได้แดกกูหรอกครับ มึงจะลงไปยังไงวะ โอเค โอเคนะฮะ ถ้าทางผีจะไม่มีละเราคงต้องช่วยตัวเองนะฮะ ช่วยตัวเองยังไง ช่วยนะช่วยตัวเองโอเค จะไม่พึ่ง ภูตผีปีศาจนะฮะเราจะพึ่งตัวเอง ไม่รอบนี้ผีไม่ตื่นวะแล้ว แล้วผมจะลงไปยังไงครับท่านผู้ชมครับ ประตูล็อก อืมป้าไม่ได้แดกผมหรอกครับป้านะอ่าป้าไม่ได้แดกผมหรอก ตื่นขึ้นมานะลุงนะรีบตื่นขึ้นมานะลุงนะ โอ้ยลุงมึงมึงอืมโอเค ปัญหาคือ ปัญหาคือผมจะลงไปยังไง นี่คือปัญหานะครับ เดี๋ยวกัน มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ วิธีไหนดีวะ ไม่ใช่นี่วะ ผมจะลงไปไงวะท่านผู้ชมฮะ ไง ไม่ได้นี่หว่า เนี่ยประตูมันล็อกทำไงวะ อ๋อ หรือว่า หรือว่าต้องใช้ความรุนแรงกับประตูฮะ เอา เอา หรือว่า หรือว่า เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตัดต่อคลิปให้ อ๋อนี่ไงไม่ต้องตัดต่อแล้วครับท่านผู้ชม อ๋อ อืมหลอกกูอีกแล้ว มึงหลอกให้กูดีใจใช่ไหมเนี่ย มึงหลอกให้กูดีใจเหรอโอเคเราจะหาทางลงนะเราจะต่อภาพกันนะครับ โอเคท่านผู้ชม เรา ได้ละปัญหาคือเราต้องยิงไอ้กรตรงเนี้ยฮะเราคือเรายิงแตกไปแล้วโอเค นะฮะ เราก็จะมาฆ่าผีกันต่อเลยนี่ครับ มา โอเคเดี๋ยวนี้ความแม่นเรื่องห่างหายนะฮะ ไม่ค่อยได้เล่นแล้วเกมพวกยิงๆเนี้ย โอเค เราต้องพาเพื่อนไปในรถบรรทุกให้ได้นะฮะตามที่ ผมคิดไว้ ถ้าว่าเพิ่มไปที่รถบรรทุกได้มันก็จะประมาณว่าให้เราโดดลงไปเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อืม เอ้ยอย่าพึ่ง โอ้โหอะไรวะไอ้ควายเอ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่งโอเคท่านผู้ชม save ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพื่อนตายแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเลยนะฮะขอเคลียร์แป๊บหนึ่ง โอเค โอเคนะฮะแล้วก็ถึงถึงจุดรู้แล้ว เพื่อนจะตายหรือไม่ตายนะแม่งเลือดไม่มีบอกกูนะฮะว่ามันจะมันจะอยู่ได้รอดถึงวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับไอ้นี่ก็คือคนที่เราช่วยไว้นะครับมันคงไม่หักหลังเราแน่นอนนะครับ โอเค ทำไมไม่ยิงวะ เออ โอเคนะครับ เราก็จะปล่อยมันเอ้า อะไรวะ โอเค โอ้ผีมึงนี่มึงไม่เมื่อยมั้งเหรอวะมึงขยันเดินจริงอะเนี่ยฮะฮะฮะ อืมโอเค มันเริ่มวิ่งแล้วนะครับโอเคเราจะป้องกันมันนะครับ เฮ้ย เฮ้ย พึ่ง อ้าว อ้าว โอ้โหมึง อืม มึงผอมกูก็จะลอกโอ้โหมึง มึงจะเอาเลยเหรอ นี่มันเพิ่งเริ่มเกมโอ้โห มาอีกแล้วเลยครับโอเค ตัวนี้ดีกว่า นัดเดียวจอด โอเค นะฮะ ทุกอย่างคงจบเรียบร้อยไปแล้วนะครับ อือให้กูมาอยู่ในท่อเลยเหรอครับ โอเคเราจะไปตรงนั้นก่อน มันจะมาอยู่ตรงนี้โอเคไหม แล้วเราก็จะ ขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้นะฮะ รู้สึก part นี้มันจะง่ายๆไม่รู้ไงเดี๋ยว part หน้าคงคงจะไม่ง่ายแหละผมก็คิดว่ามันจบแล้วมันก็ยังไม่จบ โอเคนะฮะ แล้วเดี๋ยวไว้พบกัน part หน้านะฮะขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับผม